บางคนทำบุญเยอะมาก แต่ชีวิตกลับยังไม่ดีขึ้น เพราะแท้จริงแล้ว บุญมิได้อยู่ที่เงินที่ให้ แต่อยู่ที่ใจตอนให้ ถ้าให้เพราะกลัว บุญนั้นจะหนัก แต่ถ้าให้เพราะเข้าใจ บุญนั้นจะเบา และย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบที่งดงามเสมอ การทำบุญอย่างฉลาด คือการให้ด้วยสติ ให้ด้วยใจที่อยากเห็นโลกนี้ดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อให้ตัวเองเหนือกว่าใคร และการรวยอย่างมีสติ คือการใช้เงินด้วยความรู้ตัว ใช้เพื่อเติมคุณค่า ไม่ใช่แค่เติมความอยาก เพราะสุดท้ายแล้ว ความมั่งคั่งที่แท้จริงมิได้อยู่ในกระเป๋าเงิน แต่อยู่ในใจที่รู้จักให้และรู้จักพอ